วัดโป่งหม้อเข้า ตำบลท่านางามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่คือพระธาตุเจดีย์ช้างล้อม กราบขอพรหลวงพ่อบุญมีวัดโป่งหม้อเข้า
อาตมาเป็นคนผมพวกเขาแล้ว
อ๋อ ก็
เป็นเจ้าวาดครั้งแรกในวัดนี้ตั้งแต่วัดวารามเป็นกระท่อมอะ
โอ้โห
ตั้งแต่ใช้
อายุ อายุกี่ปีแล้วเนี่ย วัดเราเนี่ยที่ตั้งมานะ
พูดหน่อย
เจ็ดสิบ
ฮะ
เจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
เหรอ โอ้โห
ก็หลวงพ่อยี่สิบปีหลวงพ่อก็ บวชหลวงพ่อบวชหลวงพ่อก็เริ่มมาสร้างที่นี่
ยังไม่ยังไม่ถึงร้อยเหรอ
อยู่ในพศ
อย่าง
สองพันห้าร้อย
อย่างนั้นก็อย่างอย่างมากก็แปดสิบปีไม่ไม่เกินเก้าสิบปี
สร้างมาเนี่ยอยู่ในพศ สองพันสี่ร้อย แปดสิบแล้วนี่จำจะให้มัน
โอ้โหแปดสิบ กันนานนะ อีก
มามา
อีกไม่กี่ปีก็จะอีกยี่สิบปีก็ร้อยแล้ว ตอนนี้โบสถ์
ก็น่ากลัววัดเนี่ยวัดโป่งมะข้าวนี่สร้าง อายุชั้นนี้นะมั้ง
โน้นวัดสระแก้ว
อ๋อวัดสระแก้ว
น้อย เจดีย์แค่ไหนเนี่ย โน้นนะหลังคาโบสถ์ โอ้มันทำ มันทำยาวขึ้นไปมันก็ถึงเลย
อ๋อทำทำทำแท่งตั้งแท่งตรงเลย
มันนะทำเลี้ยวขึ้นไปมัน
เออมันทำยาวขึ้น
ทำตรงขึ้นไป
ถ้า
ไปอ่ะ
ถ้ามันให้อ้วนๆสักหน่อยมันก็จะดูมันก็จะ
จริงๆก็ให้สูงกว่านี้สูงก็กล่าวว่าให้สูงใหญ่แล้วแต่ช่างมันทำไม่สูงชั้นที่หนึ่งเป็นที่ประชุม
อ๋อ
ชั้นที่สองเป็น เป็นเอ่อเก็บ เก็บของโบราณ พระธาตุเจดีย์ช้างล้อม
อ๋อ
มีบรรบรรจุพระธาตุอยู่บนยอดแล้วนะ ได้พระธาตุมาหลายหลายองค์ก็เก็บไว้นาน สร้างเจดีย์ดีกว่า
อืม
เนี่ย
พระครูพิพิธกิจธรหรือหลวงพ่อบุญมี
หลวงพ่อบุญมี
อ๋อ
ชื่อบุญมี
ชื่อบุญมี
อ๋อ
ชื่อเขาดั้งเดิมอ่ะ
นี่ วัดเป็นน้อยเนาะเพราะว่า วัดพระธาตุ ถ้าไม่มีพระธาตุจะไปใส่ที่ชื่อ ถ้ามีชื่อพระธาตุต้องมีเจดีย์บรรจุพระธาตุมันได้พระธาตุมาหลายองค์เนี่ยบรรจุเนี่ย
พระธาตุช้างล้อมเนี่ยนะ หลวงพ่อได้มาหลายองค์
ครับ ได้มา
หลายองค์บรรจุไว้หลายองค์
หลวงพ่อก็ ก็ ท่านก็หมายมั่นปั้นมืออยากจะได้อยากจะได้พอ ญาติโยมรวมกันมีตังค์นั่นเลยก็ไป สร้างตลอดหลวงพ่อเนี่ยก็สร้างมา
อันนี้อันนี้ใช้งบไปเท่าไหร่หลวงพ่อ
ไหน พระธาตุเนี่ยเหรอ
ครับ
สามสามล้าน
อืม
ไม่ใช่สามล้าน
ที่ที่วัดสัน
สามล้านแล้วหลวงพ่อห้าล้านสี่ไม่เหรอ
ที่วัด
ห้าล้านสี่
อืม ก็ใหญ่ก็สวย ตั้งแต่สร้างมานี่มีงานหลวงพ่อทุกปีป่ะ
ก็เพิ่งมีเมื่อปีตอนแรกพอสร้างนะแล้วจะสมโภชพอดีมาจังกับโควิด
อ๋อ
ก็เพิ่งเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย
ปีที่แล้ว
เมื่อปีที่ เมื่อปีที่แล้วเนี่ย
เพิ่งจะเริ่ม
เพิ่งจะเริ่ม กับปีนี้ก็
อืม
ปีหกหกเนี่ยเพิ่งจะเริ่มปีหกหกนี่แหละ หกเจ็ดก็จะเริ่ม
อยู่ใต้ศาลา
อ๋อ
สร้างศาลาครอบไปแล้ว
ขุมทรัพย์โบราณเหรอ
ผมทรัพย์เอาฟักตั้งแต่ครั้งโบราณก็ทรัพย์มาของไว้
ครับ
เมื่อก่อนนี้เขายังไม่ได้สร้าง ตกกลางคืนมาแสงมันแสงซ้ำขึ้นเนาะ
อ๋อ
ขึ้นโพรงโพรงแล้วเรียนกันนะ ตอนนี้สร้างศาลาทับทำไปแล้ว
ก่อนนี้
เอาวันวันเพ็ญเพ็ญกลางเดือนหรือวันสำคัญสำคัญนี่จะแสง แสงจากขุมทรัพย์จะขึ้นสว่างขึ้นมาเลยหลวงพ่อ
อืมมันจะขึ้น
อืม ก็ถือว่าเป็น บุญบารมี
ชาวบ้าน
วาสนาของพี่น้องชาวบ้านโป่งมาเข้า
ชาวบ้านก็เล่าให้ฟัง ที่วัดมันมีแสงซับขึ้นโพรงโพรงเลยมัน ที่ วัดสร้างวัดมันมีมันมีที่สร้าง มันก็สร้างลงตรงนั้นเลย อยู่ใต้ศาลา
เดิมทีนี่มีคนบริจาคเหรอ
เดิมทีก็
หรือเป็นที่สาธารณะ
อืม
ฮะ
ที่ที่ที่มาของวัดอ่ะ
ที่ ที่บริจาคหรือที่ซื้อเขาต้องพอซื้อ
เออเดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อที่ว่ามันเป็นเป็นเป็นโรงเรียนเก่า
ที่โรงเรียนเก่า
อืม
ครั้งแรกเลยอะที่ก่อนที่จะมีโรงเรียนนะหลวงพ่อ
โรงเรียนเก่าแล้วนะ
อ๋อโรงเรียนเขาโรงเรียนโป่งข้าวเนาะ
โรงเรียนเก่าที่นู้นก็ย้ายออกไปนะ
อืม
แล้วก็มีคนบริจาคมั่งซื้อเพิ่มเติมมั่ง
ก็มีพวกเราเราถวายเพิ่มเติมมั่งอะไรมั่ง
อ๋อก็ได้เยอะนะทั้งหมดสิบไร่ถึงไหม
ไม่ถึง หกไร่กว่าๆหรือเจ็ดไร่
หกไร่หกหรือเจ็ดไร่นะตะวันที่วัดที่วันมีเจ็ดไร่
เจ็ดไร่
โอ้เยอะ
เมื่อก่อนมีที่
เมื่อก่อนมีอยู่แค่หกไร่ก็ซื้อเพิ่มอีกซื้อ
ชาวบ้านมั่ง มันมีที่
มากกว่าวัด
ถวายอีกไร่
ใหญ่กว่าวัดสุนทรมั้งเนี่ย
มันมีที่ชาวบ้าน
ยังตอนไม่กี่ไร่
ชาวบ้านเขา
ไม่รู้
ที่ทั้งหลังนี่ก็เป็นไอ้นั่นนะเป็นที่ราชพัสดุนะ
อ๋อที่ว่าเป็นศูนย์นะนะ
ที่ราชพัสดุก็เจ็ดไร่
อืม
เพราะบรกรรมนี่ นอกตัวอำเภอออกไปนะ เราส่งทางนั้นนะ
ใช่ครับ หนองแวงพวยห่วงกระไดราวส่งทั้งนั้นเลย คุยขวาง
ยางขวัญโอ
หนองกระนาง
ยางขวัญโอ
อย่างนั้นโอเนี่ยราวส่งทั้งนั้นเลย หนองกระนาง
ฉันพ่อแม่มาจาก
หนองขานาง
นครปฐมมาจากเพชรบุรีก็อยู่ในเกาะโซ่งมั้ง
อ๋อ ไม่ใช่คนพื้นเหรอ
<laughs> ไม่ใช่เขาก็อยู่ปนๆกันอะอยู่ไอ้พูดถึงทรัพย์ เมื่อก่อน ฉันเป็น มีครอบครัวใหม่ๆยังเป็นหนุ่ม น้ำมันท่วมเนี่ยดักข่าย หน้าเนี้ยดักข่าย พายเรือดักข่าย มองอยู่ในทุ่งนะมองเข้ามาในวัดเนี่ย มันจะมีแสงทางทางทิศเหนือเนี่ยของวัดนะ ที่เหนือของวัดอะมีแสงเป็นดวง
อ๋อ
เท่าเท่าตะแกรงเนี่ย ลอยไปพอไปสุดสุดท้ายสุดที่วัดก็จะหาย ลอยมองเห็นไม่ใช่เห็นกันคนเดียวนะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่แก
โอ้มีคนก็เห็น
ปัจจุประมาณทั้งยี่สิบ
มีคนก็เห็นหลายคนแสงเนี่ย
เหรอ
ชาวบ้านก็เห็นกัน
เห็นอยู่เรื่อย
อยู่กลางก็อยู่กลางทุ่งก็มองเห็นนะ
ๆอ๋อมองมองมา
แต่ตอนนี้
มันจะเออ
ทางวัด
มองมาทางวัด
แสงจะขึ้นโพง
แล้วลอยนะลอยลอยเหมือนลอยเหมือนคนเดินอะ
เรียก
เดินดุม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 ไปแล้วก็พอสุดที่วัดนี่ก็หายตรงตรงที่เราไปอยู่เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ ตรงตรงที่หลวงพ่อว่าเป็นขุมทรัพย์ตรงนั้นนะ
ขุมทรัพย์อยู่ทางนี้แล้วก็อยู่
ใต้
อ๋อ
ตรงนี้
ศาลา
แสดงว่ามี เอ่อเขาเรียกอะไรปู่โสมเฝ้าอยู่
อ่านั่นแหละ เราก็เคย โบราณเขามีคน นั่นก็บอกมีเรือสำเภาอะไรอยู่แต่ตอนนี้จมอยู่ใต้ ดิน
นั่นมีแม่น้ำเหรอ
ไม่รู้ดิ
ยุคโบราณมันอาจจะมี
เมื่อก่อน คงจะเมื่อก่อนนี่คงจะเป็นแม่น้ำเมื่อหลายหลายพันปีที่ผ่านมา
คือเวลาน้ำท่วมเนี่ยมัน มันท่วมเลยนะไม่ยุคโบราณหลายพันปีไม่ได้มีน้ำเอ้ยไม่มีถนนไม่มีหนทางนะ
ไม่มี บ้านนี้นี่มันฟังตำนานที่เขาเล่ามาแล้วนี่ มันโยกย้ายมันเป็นที่น้ำท่วมอ่ะมันโยกย้ายไปกันหลาย
หลายรุ่น
ตั้ง
หลายชั่วคน
ตั้งแต่เป็นบ้านโป่งมะข้าวมานี่มี ผู้ใหญ่บ้านสิบ กว่าคนแล้วมั้ง
อายุอายุอายุไอ้ บ้านผมของเขาเนี่ยถึงร้อยปีไหม หรือพอกับวัด
ก็จำไม่ได้เพราะว่าเคยทำประวัติเหมือนกันต้องไปดูประวัติ
โอ้ บ้านผมมะขามเป็นเป็นบ้านเป็นมันมาแล้ว
บ้านโบราณ
เพราะว่า
ยุค
จะลอย
ยุคกรุงสุโขทัยว่า
ตั้งแต่สมัยโบราณ
ตั้งแต่ไหนไหนก็ไม่รู้เพราะว่าเขาก็อยากมาเรื่อยๆอ่ะเมื่อก่อนนี้วัดอยู่เหนือนู้นเขาบอกอ่ะ
น่าน่าจะยุค เหรอ
นี่มันอยู่วัดโรงเรียนเนี่ยมันจะอยู่ตามบ้านผู้ใหญ่บ้าน พอผู้ใหญ่คนนี้
อ๋อ เป็นผู้ใหญ่
อยู่ก็เอามาตั้งบูมขึ้นมาตั้งเป็น
เดี๋ยว
โรงเรียนเป็นวัดขึ้นมา
ที่ฉันจำได้นะ ตั้งแต่เล็กมา ที่จำได้มา โรงเรียนดั้งเดิมอยู่นู่นนะ
ตรงประปาน่ะ
เออ เนี่ยทุกวันเนี่ยเนี่ยโรงเรียนดั้งเดิมนะ
ครับ
เมื่อก่อนก็ย้ายมานี่เห็นมันคับแคบ
อ๋อ
ครูเขาก็ ทำหนังสือขอย้ายไปที่เก่า
เมื่อก่อนมันอยู่ตรงนี้ ตรงนู้นแล้วพอ มันโยกย้ายกันไปหนีกันไปหมดก็มาสร้างใหม่ตรงนี้โรงเรียนนะนะ
อ๋อ
วัดก็มาอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนวัดก็อยู่ตรงนั้นแหละ แล้วอีกทีเขาบอกอยู่ตรงนู้นตรงผู้ใหญ่บ้านที่อยู่เหนือนู้นเขาจะไปตั้งอยู่
ถ้ารวมแล้วแต่ละที่นี่ก็เป็นร้อยปีกว่าแล้วสองร้อย
เป็นวัดมา
ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้
เป็นวัดมาเป็นวัดมา
ถ้า
พ่อของ ตรงนี้ก็เป็นทายก เป็นทายกวัดเดิมเก่า
อ๋อ
โยมเน็ตโยมห้องเนี่ยทายกเก่า ที่อยู่ตายไปแล้ว
เนี่ย ปู่ย่าตายายเขาก็สร้างกันมาเราก็สืบสานต่อรับไม้เข้ามาเรื่อย
รวมแต่ละจุดแต่ละจุดนี่น่าจะสองร้อยปีแล้วมั้ง
ๆใช่
ถ้ายุคถ้ายุคกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีมันน่าจะถึงนะ ทรัพย์ฝังดินไว้อย่างที่หลวงพ่อว่าเนี่ย
คน คนละคน เก่าคนแก่คนที่เขาอยู่บ้านนี้มาก่อนก่อนคนแก่ๆเนาะ บอก บ้านผมมาข่าวนี้นะ โซ่อื่นบ้านม้อนเลิก
อ๋อ
ม้อนเลิกม้อนมันหนี
บ้าน
น้ำท่วมน้ำแรง
บ้าน บ้านเมื่อก่อนเป็นเราส่งแล้วเหรือเมื่อก่อนเนี่ย
เอาเหรอ
โอ้ยเมื่อก่อนเราส่งทั้งนั้น
เดี๋ยวนี้ยังมีไหม เดี๋ยวนี้มีไหมเราส่งอะ
มีน้อย
ตรงนี้
เหรอ
เหลือน้อยเหลือน้อยแล้วแต่ว่ามันไม่เคยไม่พูดส่งแล้ว
มีน้อย ยังมี
ยังมีคนเลี้ยงผีเลี้ยงเสนเรือนกันยังมีอยู่
เหรอ
เด็กๆหัว ป้าเนี่ยไม่ไม่มีผู้ลาวผู้ไทยทุกคน บ้านเดิมเพบ้านเราส่งเนี่ยผมพูดข้างนะ
ก็ เอาเหรอ
ก็ฉันมาอยู่นี่ตั้งแต่เล็กๆฉันเพิ่งพูดลาวได้ไง
เอาเหรอ
ฉันอยู่ฉันอยู่ในหมู่ลาวโซ่งเลยอะ
เป็น ดั้งดั้งเดิมนี่ก็คือ เอ่อ
บ้านโซ่งเลย
บ้านทรงเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมา
ใช่
โอ้
พ่อแม่พ่อแม่แทบจะไม่มีแล้ว
เนี่ยพ่อพ่อหลวงพ่อนี่พ่อแม่หลวงพ่อนี่ก็โซ่ง
โยมพ่อโยมแม่หลวงพ่อเนี่ยนะ
โซ่ง
นี่ก็เราส่งกันเนี่ย
เอาเหรอ มีแซ่ไหม
อย่างนี้
ไอ้มีนามสกุลเพชรแอน
ไปนู่น ของแรก
เพชรบุรีก็โซ่งครึ่งต่อครึ่ง
นครปฐม ใต้เนี่ยพูด ก่อนพูดเนอเลยนะเนี่ย
โบสถ์โบสถ์หลังนี้ทั้งโบสถ์ทั้งอะไรนี่หลวงพ่อนำสร้างหมดเลยใช่ไหม
ทั้งหมดเลยเสนาสนะทั้งหมดเนี่ยหลวงพ่อเป็นคน
โอ้โห เหรอ ตอนที่มานี่เป็นกุฏิไม้
ตั้งใจอยู่
ศาลาไม้
ที่ครั้งแรกเลยมี
ก็ตั้งตั้งใจ
กุฏิพื้นฝ้า
อืมโอ้
หลังคาฝ้าไอไอ
ซีฟากเลยเหรอ
ฝาอ่าฝาฝาฝ้า
ฝาที่ฟากฝาที่ฟาก
เออแล้วหลังคามุงจะมุงยาขา
โอ้โหก็นานนมแล้วเนี่ย
ที่
มุงยากขา
ที่ฉันเป็นเด็กๆที่เนี่ยรู้นั่นอยู่
มุงยากขา
มุงยาคา
อืม
ปูขี้ฟากเป็นศาลา
ศาลาทำบุญยังอาศัยโรงเรียน
อ๋อ แล้วแล้ว ก็นานนมแล้วหลวงพ่อก็สร้างมาตั้งแต่นั่นมาเลยใช่ไหมฮะ
สร้างมาเลยตั้งแต่
อ่าอืม
หลวงพ่อบวชหลวงพ่อก็สร้างเรื่อยมา
มีมีเจ้าวาดกี่องค์ครับก่อนก่อนที่หลวงพ่อจะมานะ
องค์เดียว ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
มีองค์เดียวนี่แหละ
โอ้โหตั้งแต่แรก
เพราะว่า ตั้งแต่เริ่ม
แรกเริ่ม
แรกเริ่ม
จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย
อืม
ใช้องค์เดียว
องค์เดียว
องค์เดียว
โอ้บุญ
ไม่
เพราะ
บารมี
ไม่องค์ไหน
ว่า ที่มาคิดสร้างเนี่ย เมื่อก่อนในวัดโป่งข้าวไม่มีวัด ก็จะไปทำบุญที่วัดตุงนาง
อ๋อ อ๋อ
พวกเนี้ยเขาก็มี ไปเข้าไปวัดตุงนางเขาก็ชอบทีนี้หลวงพ่อไส้อ่ะ
อ่าหลวงพ่อไส้
เขาก็ออกมา ก่อสร้างให้มาเริ่มริเริ่มให้
อ๋อ
ว่าคนที่เนี่ยไปทำบุญที่วัดตุงนางมันไกล
ใช่ไกล
ไปกระสายกว่าจะถึงกว่าจะอะไรเดินมาก่อน
ยุคยุคนั้นก็มีไม่กี่หลังคาเรือน
ใช่
ก็ก็ยังอาศัยตรงโน้นตรงนี้ไปก่อนแต่พอเป็นกลุ่มเป็นก้อนพวกหลวงพ่อไส้เขาก็เห็นว่าเออน่าจะมีสำนักสงฆ์
ใช่
ก็หลวงพ่อก็ บวชตั้งแต่ยุคนั้นเลย
อ่า
อ๋อ
เมื่อก่อนอยู่ก็กระท่อมน้อยๆอืมเป็นกระท่อมน้อยๆกระท่อมชาวบ้านก็
กุท่อมเป็นกุฏิ <laughs> เป็นกระท่อม
สร้างถวาย
อ๋อ
แล้วเขาก็เปลี่ยนเลื่อย
โอ้โห
ก่อนอยู่วัดดงนาง
เลื่อยไม้กันมาทำกันมาสร้างกันมาเรื่อย
แล้ว
เมื่อก่อนอยู่วัดดงนาง
หลวงพ่อนะ
อืม
อ๋อ
อยู่วัดดงนาง
บวชใหม่ก็อยู่วัดโน่น
อืม
พอหลวงพ่อไส้เขามา ชวนมาสร้างวัดก็หลวงพ่อก็มาอยู่นี่
หลวงพ่อหลวงพ่อใส่มามามาสร้าง
อ๋อชวนเรามาสร้าง
ศาลามาช่วยสร้างศาลาโรงเรียนให้
อ๋อนานแล้วหลวงพ่อไส้เนี่ยผมได้ยินเป็นเด็กโตมา
ก็เลื่อย เลื่อยไม้กัน ฉันก็อยู่คุกคีอยู่กับวงการนี้มาตลอดตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นอะไรมาเลื่อยไม้แขกลงแขกเลื่อยไม้ช่วยกันทำช่วยกันสร้างเลื่อยมือเลื่อยอกนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ เลื่อย เลื่อยอกเลื่อยอกเลื่อยอกเขาเรียกเลื่อยอก ก็ตอนนั้นก็ต้องโคนต้นยางเรามาเลื่อยเย็นค่ำกลางคืนก็มา
เออตีตะปูตีตะปูขึ้น
ชาวบ้านก็มาช่วยกัน
หลังคาไปมุงกันอยู่ตลอดอย่างนั้นตั้งตั้งแต่ทำมาจนจนเดี๋ยวนี้วัดเนี้ยวัดโป่งข้าวเนี่ย
อืม
โค่นต้นยาง
สร้างมา
โค่น
อย่างนั้นอย่างนั้นหลวง
โค่นต้นยางช่วยมามาสร้างกุฏิ
อ๋อ ใช่ หลวงพ่อก็สร้างมาหลาย พัฒนามาหลายรุ่นแล้วเนี่ยเนี่ย
หลายรุ่นแล้ว
รุ่นตั้งแต่
ทายกตายไปหลายรุ่นแล้ว
มุงหลังคาแฝกแล้วก็มา
อย่าสังกะสี
ใช้ไม้ ไม้ยางก็ก็โคน
อ่า
น้อย
พ่อบอกโคนต้นยางมา
ใช่
ใช้ไม้ยางสร้างแล้วมุงสังกะสีแล้วจากยางก็เปลี่ยนมาเป็นยุคที่สามนี่
เออใช่
ยุคปูน
บวช
ปูน
บวชเป็นพระอยู่ที่โน่นที่ ที่ อะไรบ้านดวงจันทร์ บวชที่โน่น
อืม
แล้วก็มาบวชอยู่วัดดงนางสามพรรษา พรรษาสี่มาอยู่วัดสมข้าว
อ๋อ
ไปอยู่ไหนเยอะหลายหลายหลายวัดไปอยู่ไกลๆก็เยอะ อยู่มานาน
อยู่ต่างจังหวัดก็อยู่ อ๋อ
อยู่ได้ที่ไหนได้ไม่ได้แห่งหลายหน
ส่วนใหญ่ที่ไปนี่เดินธุดงค์หรือเปล่าครับ
ไม่เคยลงนะไม่เคยลง
อืม
ย้ายย้ายไปอยู่วัดโน้นวัดนี้ไปหลายวัด
ก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมแต่ละที่มา
ผลที่สุดจะย้ายกลับไปอยู่เมืองข้าวตลอดมาเลย
อ๋อ ก็ก็มีประสบการณ์ไปเรียนรู้วัฒนธรรม เอ่อวัดอื่นๆจังหวัดอื่นๆหมู่บ้านอื่น
ท่านเป็นหลวงพ่อเนี่ย ท่านเป็นคนที่ไม่ ไม่โลภมักน้อย
ๆอ๋อ
ถ้าเป็นองค์เป็นพระที่ โลภอยากได้อยากมีเหมือนเขาป่านนี้มีรถเก๋งขี่ไปแล้ว <laughs> เงินเงินทองเยอะแยะแต่สร้างหมดเขาสร้างอะไรก็สร้างกับเขา
ก็เหมือนสมเด็จ
เมื่อก่อนนี่อยากจะสึกมันนะ เมื่อก่อนนี่อยากจะสึกแย่เหมือนกัน
อ๋อ
กูจะสึกยังไงได้วะ
ตัด ตัดกางเกงกับเขาทุกทุกปีนะ
หลวงพ่อหลวงพ่อตอนตอนที่บวชใหม่ๆนึกนึกว่า จะเอาพรรษาหรือตั้งใจเอาพรรษาหรือไม่เอาพรรษา
แค่พรรษาเดียวนะ
<laughs> ตั้งใจเอาพรรษาเดียว
อยู่มาอยู่มาเอ๊ะ เราจะสึกก็สึกไม่ได้สักที
อ๋อ
เราจะสึกก็สึกไม่ได้
เป็นเจ้าอาวาสอยู่
เป็นเพราะอะไรครับที่ว่าสึกไม่ได้นะ
นะ
เป็นเพราะอะไรมาขัดมาเลย
ใจมันคิดหลายอย่าง
อ๋อ
อยากจะมีครอบมีครัวอยากจะมีลูกมีเหมือนธรรมดาชาวบ้านก็
ครับ
แต่มันสึกไม่ได้จนแล้วก็สึกไม่ได้ ไม่สึกไม่สึกแม่มันรู้
อืม
เสื้อผ้าตามไม่ยกให้น้องชายไปหมด
โอ้
เนี่ยเมื่อก่อนนี้
หลายหลายพรรษาไหมตอนนั้นอะที่ว่าตัดสินใจอ่ะผมไม่สึกละอะไรเงี้ย
อยู่ในเกินสี่ห้าพรรษา
พอผ่านห้าพรรษาไปแล้วเราก็เริ่ม ไม่เอาแล้วเนาะ ก็เลยโย
ก็เป็นเจ้าวาดอยู่อ่ะ
ยก
อ่าลูกวัด ถึงปีออกพรรษาก็ตัดกางเกงท่านก็ตัดกับเขาทุกปี
อ๋อ ตัดไปก่อนเกียมศึกอะไรเงี้ยนะ
อ่าตัดจะสึกกับเขามั่งเนี่ยพอเขาสึกกันหมดตัวเองก็ไม่ได้สึกสึกไม่ลงไม่ลง
คิดไป
ตัดสินใจไม่ลง
คิดไปคิดมา
ก็อยู่ต่ออีกไปงั้นต่อจนจน
กูอยู่ไปมันจะร่ำจะรวยหรือเปล่าจะยากจนเข็ญใจหรือเปล่า
หลายๆพรรษาหลายๆพรรษาขึ้นมาก็เลย
อ๋อ
คิดมากหรือมันไม่สึกไม่สึกมา
เป็นบุญครับเป็นบุญบารมี ผม
เป็นพระดีกว่า
หลายหลายคนที่บวชก็อย่างนั้นล้วนหนึ่ง
ต้องไปทำมาสึกไปต้องไปทำมากินเลี้ยง
ใช่ครับ
ลูกเลี้ยงเมียโอ้ยวุ่นวายใหญ่แล้ว
ใช่ครับ จริงนะผมวุ่นวายนะชีวิตไม่ใช่เฉพาะมีลูกเมียวุ่นวายนะ การเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ก็วุ่นวาย
ใช่
อย่างนั้นเลย
ผมยัง
ทุกอย่างนะเป็นคารวะทุกอย่าง เราเป็นพระเรามาอิสระนะอิสระ
ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายนะ
ก็ตอนหรือเก้าเก้าสิบ
เก้าสิบสอง
เก้าสิบสองปีแล้วเนาะ
อยู่เป็นเจ็บต้องป่วยเป็นธรรมดา
หลวงพ่อได้สร้างวัตถุมงคลอะไรไว้ไหม
นี่
มีเหรอมีหลายรุ่นไหมครับ
ที่ไหนรุ่นเดียวนะ
ต่อสร้างมารุ่นเดี๋ยวรุ่นที่อ๋อ
แต่
หลวงพ่อท่านไม่ยอมท่านไม่ให้สร้างไม่ให้สร้างไว้ชุดสร้างไว้รุ่นเดียวชุดเดียวที่สร้างบทขอ
สร้าง สร้างไว้ว่าเพื่อจะได้ให้ญาติโยมที่มาทำบุญด้วยจะได้
ใช่
อืมแจกแล้ว
ได้ได้อันนี้ไป
ทำบุญทอดกฐินทอดผ้าป่าไปแจกด้วยนะ
ก็จะได้แจกเข้าไป อ๋อก็ไม่ได้เจตนาไม่หลวงพ่อไม่มีเจตนาที่จะสร้างวัตถุมงคลเป็นพุทธพาณิชย์
ไม่ใช่
อ๋อ ก็คือสร้างสร้างเพื่อ สร้างวัด ให้ญาติโยมได้มาทำบุญก็ให้เป็นสินน้ำใจญาติโยมไป
อ่า เป็นน้ำใจใครศรัทธาก็เอา
อืม
เขาเอาเงิน
ไปเก็บไว้
เราเอาเงินเขาเอาเงินมาให้เรามีแล้วก็แจกเขาไป
ครับ
เป็นสินน้ำใจไป
ส่วนใหญ่สร้างเป็นอะไรไอ้รูปหล่อหรือว่าเป็น
มีรูปหล่อก็มี
อ๋อมีหลายหลายพิมพ์เหรอมีหลายอย่าง
รูปหล่อก็มีเป็น
นี่รูปหล่อเหรียญหล่อเล็กหล่อใหญ่
อ๋อ อ๋อ
มีเยอะ
แต่เหรียญหายากแล้วเหรียญไม่ค่อยมีแล้ว
มีรุ่นแรกยังยังมีเหลือไหมนะหลวงพ่อ
เอานอกออกไปนอกไป
<laughs> ครับ
ได้ไหม นี่แร่หลวงพ่อท่านทำทำกับมือเองเนี่ยทำเองแล้วก็สมเองอะไรเองเนี่ย
อ๋อวัตวัตถุ
เออแต่น้ำพริก
อ๋อแร่เหล็กน้ำพี
อืม เอา
อ้าวเดี๋ยวขอ
เรื่อยน้ำพริก
เป็นพิมพ์เหรอ ครับ
ไปไปที่ผมเดียว
ผมถวายปัจจัยไว้พ่อไว้ซื้อหยูกยา
อืม
อาหารเสริมครับ ดูแลร่างกายครับ ผมนเรศครับนเรศนาคบัว
ดูแล
ชื่อนเรศ
ดูแลเลย
ผมอยากให้พ่อเป่าหัวผมสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับนะ จะได้หากินเจริญรุ่งเรืองลูก เจ้าจะได้เจริญรุ่งเรืองครับพ่อ
เข้าไปใกล้ เมตตาดีนะหลวงพ่อเนี่ยเลข
พระเจ้ารักษาพระรักษา ข้างข้ารักษาพระยารักษามันลารักษาพระมันรักษาเป็นพุทธาและให้เป็นเทวาในโลก พระเจ้า ต้อง
เมตตาเนี่ยท่านไม่ได้เคยสร้างวัดเนี่ยท่านไม่เคยออกไปเดินบอกบุญกับใครเลย
อาจารย์
เหรอ
อาจารย์ถวายนี่ มีของดีเลยมั้งไหม
นางบิน
บินได้บินได้
นางบินนางบิน ได้เวลารบกวนหลวงพ่อก็จะได้เตรียมตัว
ทำงานอะไรทำงานหรือเปล่า
เขาตัดผมเป็นช่างตัดผมในวันพุธ
โอ้ ช่างกับคนโชคดี